นี่ครับ หลังจาก เราลอยขามันขึ้นแล้วเนาะ ลอยขามันจั่งซี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย แล้วก็วัดครับ เอามิเตอร์วัด ตั้งมาย่านโอห์ม คันของดีครับ ไอ้ตัวไดโอดนี่ เข็มมิเตอร์นี่ นี่ครับ จิ้มแบบนี้ จิ้มสองฝั่งนี่ ขึ้นครั้งวัดสองครั้งเนาะ เข็มมันสิตีขึ้น คันของดีนะ เข็มมันสิตีขึ้นปึ๊บ แล้วมาอยู่ตรงใดตรงหนึ่ง แล้วก็สลับสาย พลิกจั่งซี้อีก พลิกแบบนี้ วัด แล้วก็พลิกมาแบบนี้ วัด เข็มมันสิขึ้นครั้งเดียวครับ คันมันขึ้นสองครั้ง หรือว่า มันขึ้นมาหม่องนี้สองครั้งเลยนี่ คือว่า ตัวนี้ช็อต นี่ครับ วัดเบิ่ง นี่ครับ วัดเบิ่ง มันสิมีสองขาสมมุติเด้อ สมมุตินี่เนาะ สมมุติเป็นตัวนี้เป็นตัวไดโอด วัดขึ้นปุ๊บนี่เข็มมันสิตีขึ้นเลยนะ ปั๊บนี่ เข็มมันสิตีขึ้นเลยนี่ อันนี้ฮอดเลขนี้เนาะจำไว้ เราก็กลับด้าน กลับฝั่งบัดนี้ กลับฝั่งปั๊บ เข็มขึ้นอีกบ่ เอาขึ้น อันนี้ตัวอย่างเนาะ ขึ้นท่อกันเลยนี่แสดงว่ามันเสีย อันนี้มันฟิวส์เนาะ เนี่ยมันสิขึ้นจั่งซี้ล่ะ ขึ้นคือเราวัดฟิวส์นี่ล่ะคันมันเสียนะ คันมันบ่เสียมันสิขึ้นครั้งเดียว อีก ครั้งหนึ่งมันสิบ่ขึ้น เดี๋ยวผมขอวัดก่อน ครับผมได้วัดแล้วเอาหันนี่ บ่เสียครับ ใช้งานได้ปกติ ก็วัดแบบนี้แหละสายแดงจับขานี้ทางนี้ นี่ แล้วสายดำของมิเตอร์ก็จับ ขานี้ เช็คเบิ่งคันสมมุติว่าแถวนี้มันเข็มมันขึ้น ตีขึ้นมาแถวหมู่นี้ แล้วก็สลับ สายเอาสายดำมาวางทางนี้บัดนี้ สายดำมาวางทางนี้ สายแดงมาวัดทางนี้บัดนี้ ทางนี้ต้องบ่ขึ้น แสดงว่าใช้ได้ ถ้ามันขึ้นสองเทื่อนั่นแสดงว่ามันช็อต โอเคเนาะแต่ว่าตัวนี้สามตัวนี้บ่ช็อตครับ แต่ต้องไปหาตัวใหม่บัดนี้ มาวัดไมโคร ว่าค่ามันเท่านี้บ่ อันนี้ก็สิ วัดเบิ่งครับ ใช้มิเตอร์ นี่เลย ตั้งมาย่านโอห์ม แล้วก็ปรับมา ย่านไมโครฟารัด นี่ครับไมโครฟารัด เราก็วัดเลย ค่ามันต้องได้ตามนี้เนาะ ค่ามันต้องได้ตามนี้นะครับ นี่ 1.2 ไมโครฟารัด UF เนี่ย คันต่ำกว่านี้คือว่ามันพัง คันวัดขึ้นนาโนก็ พัง วัดเบิ่งเลย ใช้มันจับ ขามันวัด ถ่ายผู้เดียววะ ขึ้นยัง 1.1 ไมโคร คือว่ามันบ่ถึง 2 เนาะ มันก็ ใช้ได้อยู่ส่ำนี้ นี่ 1.9 1.198 ไมโครฟารัดนะ เห็นบ่ นี่ 1.9 1.1908 ไมโครฟารัด มันก็ โอเคอยู่พี่น้อง บ่ถือว่าเสีย เราก็มาเช็คสวิตช์ต่อบาดนี้ มันบ่เสียแล้ว หมู่นี้บ่เสียแล้ว เราก็มาเช็คสวิตช์ เช็คสวิตช์ ก็ใช้มิเตอร์เข็มนี่แหละครับ ปรับมาเสียง ย่านเสียง หรือย่านโอห์มก็ได้ ได้เบิด เสียงมันก็สิดังปี๊ดปี๊ดจั่งซี้เนาะ เวลาเรากดสวิตช์ลงไป มันสิดังปี๊ด ปี๊ด ปี๊ด คันสวิตช์มันดี เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน นี่ จับหม่องไหนก็จับขามันเลยครับ ทะแยงมุม ทะแยงมุม ตรงนี้ หมู่นี้ก็ จับนี่ อันนี้ แล้วก็กดสวิตช์เบิ่ง มันก็สิเสียงปี๊ดปี๊ดละ นี่ นี่ เดี๋ยวนี้ดี ตัวนี้ดี ตัวต่อไป กด ดี ถือว่าผ่าน ตัวต่อไป กด ตัวนี้บ่มีเสียงครับ หรือว่าจิ้มบ่ถืก จิ้มบ่ถืก กด ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ เอาตัวต่อไป นี่ละ เดี๋ยวขอวัดก่อน บ่ถนัด เดี๋ยวผมสิถอดทรานซิสเตอร์ นี่เนาะ มันวัดขึ้นผิดปกติเนาะ เดี๋ยวสิถอดออกมาวัดนอกวงจร ครับ หลังจากที่ถอดออกมาแล้วนี่ ปกติ เอ๊ะ อิหยังเสียละบาด IC บ่วะ เดี๋ยวเช็คหาเบิ่ง ถอดออกเบิดแล้วบัดนี้ อิหยังเสียล่ะ ตาย บอร์ดอยู่มีส่ำนี้ แต่หาตัวเสียบ่พ้อ เดี๋ยวผมหาก่อน